นี่ค่ะยายอุ้มปลูกต้นอันเพาะต้นมะเขือ อันนี้เอาในมะเขือมาแล้วก็หว่านลงในดิน ในกระถางโลดแล้วก็สิเอาดินมาปกมันจักหน่อยนะคะค่ะ หลังจากที่เราปลูกไปได้ อันนี้เดือนครึ่งนะคะ มันก็ขึ้นต้นขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็สิแยกออกจากกระถาง ไปใส่ในกระป๋องน้อยคันเราบ่แยกใส่มันก็สิแย่งกันมันถี่กันโพด เพราะว่าอีก2 เดือนจั่งสิเอาออกมาปลูกข้างนอกได้ ก็เลยต้องเอาแยกมาใส่ในนี้ก่อน และดินที่ใส่นี่เป็น potting soil นะคะ ก่อนที่เราสิใส่เราก็สิใส่น้ำเข้าไปซะก่อนให้มันเปียก ใส่เข้าไปก็ยัดลงไปให้มันแน่นแน่หลังจากที่เราเอาขี้ดิน อันนี้ใส่แล้วก็ยัดลงไปจักหน่อยให้มันแน่นหน่อยนึง แล้วเราก็สิเอาไม้มาเฮ็ดอันรูเฮ็ดหลุมไว้จนหมดนี่แหละหลังจากที่เราเฮ็ดเป็นรูไว้แล้ว แล้วเราก็สิมาขุดเอาต้นกล้าอยู่นี่ ต้นมันยังอ่อนมันอันนั้นอยู่เราก็ระวังหลายเติบแน่อยู่ เพราะว่าย้านมันพอเอาออกมาเราก็พยายามให้มันมีต้นอ่อนเราก็สิเอาไม้เสียบ เฮาก็สิใส่ไม้ค้ำไว้เพื่อที่สิให้ต้นมันติดก่อน แล้วค่อยเอาออกทีหลัง โอเคค่ะ แล้วก็สิเอาเข้าไปไว้ในเฮือนบัดนี้ เอาเข้าไปไว้ในเฮือน เพราะว่าอากาศมันยังเย็นหลายอยู่ แล้วก็พุ้นแหละ อีก 2 เดือนพุ้นแหละ จั่งสิได้เอาออกมาทางนอก โอเค แล้วพ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะ มาเบิ่งตอนที่เอาออกมาปลูกอีกเทื่อหนึ่ง โอเคค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ